This is your champion. It's like blood in the water to a shark like me.
This is good. This is good. Let's fight.
เราจะพาเธอไปทักทายบ้านที่รักของเรา
Beauty of a view, eh? Let's rock and roll.
บ้านแห่งสายเติร์ด สายเติร์ดเท่านั้นที่จะมีชีวิตรอดเธอ
สองตี้ นะสองตี้
Hostile spotted.
แปลว่าอะไรพี่เมย์รู้หรือยัง การมาลงตรงนี้
แปลว่าตาย
ตายอะไรล่ะ แปลว่าให้มันเอ้ยพี่เมย์มันเนี่ยอ่ะพี่เมย์มันเนี่ย
Careful.
อ่ะมันอยู่กับเรา
Hostile landed near me.
รู้แล้วพี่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 รู้แล้วเดี๋ยวไอ้เหี้ย
Taking.
มันสองพี่เมย์มันอยู่กับพี่เมย์ด้วย
Enemy down.
พี่เมย์มันมา พี่เมย์
พี่ได้แล้วพี่ได้แล้ว
พี่เมย์
พี่ได้แล้วพี่ได้แล้ว
เหลือตัวเดียวพี่เมย์เหลือตัวเดียว
พี่กำลังพยายามหาอยู่ว่ามันอยู่ ไหน
Found another.
มันอยู่แถวๆนี้แหละพี่เมย์
นอนไปก่อนนะ
เนี่ย
เหี้ยขึ้นไม่ได้
มาช่วยหนูก่อน เนี่ยเดี๋ยวไม่ทัน
พี่ช่วยไม่ไหว
third party ตรงหนูหรอก
พี่อยู่ไหนวะ
เนี่ย ไหนอะ
พี่ยังหาไม่เจอเลย
หน้าผมพี่ อุ้ย
พี่หาฮิวก่อนแป๊บนึง
Patching myself up.
เมล
เธออันนั้น
ออกไปเมล
ของตี้อื่นหรือเปล่าเธออันนั้นของอื่นเปล่าเดี๋ยวผิดตัวนะ
Juicing me shields.
โฟกัสอย่างถูกตัวนะเธอ
ครับพี่
โอเคคราวนี้เราจะไปที่บ้านกลางกัน
ใช่เหรอ
เย้ ขวามือขวามือ ขวามือ
ไรเฟิลข้างบน
เฮ้ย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 ตูจะยิงธนูใส่ค่อย
There is a new
โดนโดนโดน
โอ้ยมองไม่เห็น
เฮ้ยมีคนลงมามีคนลงมา มีคนจะบวก
มองไม่เห็น
เฮ้ยผมโดนพี่
กอแตกกอแตก เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันมาแต่ฝั่งกูวะ
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย อ่านี่
ทำไมมันมาแต่ฝั่งกูสองตัววะ เฮ้ยตี้ใหม่เข้าอ่ะ เข้าอ่ะ
Downed another.
เชี่ยไป
อย่ายิงหนูอย่ายิง ตีข้างหลัง
นอกหนึ่งพี่
Reloading.
ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้ว
Watch yourself. There's another squad attacking.
ไหนจอแตกแล้วจริงๆเหรอ
จริงก่อแตกแล้วแต่มันมีเยอะออกมา
มันมีเยอะมันมีเยอะมันมีเยอะ เยอะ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 ยามันเยอะข้างบนนะ
พี่ของหมด
ยาข้างบนอยู่ทั้งตี้เลย
ไม่พี่ต้องการของ
บนอยู่ทั้งตี้เลย
มิวมิวมิวไม่แบกพี่มากเอาสโคปให้พี่เอากล่องทองมา
ลงมาแล้วพี่
ญาติ
นี่นี่นี่ ก่อจะแตกแล้วก่อจะแตกแล้ว
อ๋อหนูขึ้นไม่ได้หนูขึ้นไม่
10 seconds. The ring's close.
ตามพี่
หนูไปด้วย
เฮ้ย
คือ
กดมันไว้
คือแบบว่าพี่ไม่มีของ
กดมันไว้กดมันไว้กดม่วงกดม่วงขึ้นมากดม่วงขึ้นมา
พี่พอชิ มิวมิวเอาสโคปทองให้พี่
Shield. Reloading.
มิว
โอ้ยพี่แม่อ่ะ
นอกพี่
พี่อยากได้สโคปทอง
เฮ้ยไกล
มาเอามาเอามาเอา
Reloading.
เอา
Killed an enemy.
พี่ต้องการของก่อน
อุ้ย sniper
Evo shield here.
sniper
Level 3.
ไหนไหนสโคปทองโอเค
อยู่ข้างบน
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
โอ้ย
หาไม่เจอโอ้โอเค
อยู่นี่ เธอ
Recharging my shield.
อยู่ไหนเนี่ย
โอ้
sniper มือทองมันอยู่ไหนอะเดี๋ยวมันฆ่า
Patching myself up.
พี่อยากได้ชิลมากเลยเนี่ย แม่ง
sniper มือทอง
ไม่มียาเลือดเพียบเลยวะ
เออ
ชิลหมด
ๆเฮ้ย
เฮ้ยอยากได้คิว
พี่ชิลหมดแล้ว ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเลยเหรอชิลอยู่ไหน สรุปไอ้ sniper มันอยู่ไหนอะอยู่นี่เหรอ
Hostile over there.
นี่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 มีกำลังมากำลังมากำลังมา
snipe พี่เมย์ถ้าพี่เมย์ฆ่ามันได้เราจะได้เลยนะ
นี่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 
ก็แตกก็แตก
Reloading.
โอ เค
That was the last one. Nice work.
ผมรู้
โอ้ย รอดไปได้ไงว่าได้ Wingman กับ30 30
ใช่พี่รอดได้ไงไม่รู้บิ๊กแมนเนี่ย
เออเนี่ยพี่ก็มีแต่ Wingman กับ30 30กี่ใช้ Wingman อย่างเดียวเลยอะ
รอดได้เพราะว่าไม่ค่อยได้ยิง
<laughs>
โอ้โห
เปลี่ยนปืนด่วน <laughs> เอเวียห มดแล้วเนี่ย
I need heavy ammo.
หมดแล้ว หมดแล้วก็อย่าอยู่นาน
ต้องการที่ครับ
ไม่มีที่ครับ
Going to phase.
อ้าวชิบหายไม่ได้เล่นออกเทียนี่หว่า
พี่หมาเชี่ยมันมาแล้ว ค่ะ มันเป็นบ้า มันปีนถึงหลังคาเลยนะเว้ยอีหมา
เออใช่ เดี๋ยวเกาะเบียวหาย
อยู่นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
Recharging me shields.
ที่คาบอยู่ไหนวะโอ้โหอยู่ไกลจัง เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็น ขวากระสุนหน่อย เฮียมองไม่เห็นเลยหญ้าสูงเกิน
ไม่จริงพี่เมย์อย่ามาเนียนพี่
งั้นเนี่ย
อย่า
มัน drop ของอยู่ไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นเลยอ่า
ตัวสีแดงก็ต้อง ตัวสีแดงก็ออกมา
เดี๋ยวหากระสุนไม่เจอ หญ้ามันสูง นี่อยู่นี่โอ้
Nah, stop that up. Charging up my shields.
ไปเร็วทุกคน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ อ้าว
ต้องไปเอา turbocharger มาประกอบ
R301 here.
มีคน อยู่ข้างหน้า
Clown spotted over here.
Extended light mag here.
มีคนอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวก่อนนะ
Must go faster!
มีคนอยู่ข้างหน้ามันกำลังตามค่อยมา
เดี๋ยวก่อนนะ
มันกำลังตามค่อยมา
เดี๋ยวก่อนนะ
Got to clown that away.
พี่ไปเก็บไรแม็กครับ
มัน จะต้องออกมาเพราะว่าวงจะบีบ
Got to clown that away.
หมาข้างหลังจะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Recharging my shield.
อ้าวเหี้ยยิงหมาซะจนก่อแดงเลย
Next ring spot. Heal it. Give me a sec.
Optics here.
อุ้ยเชี่ย
Close range.
เชี่ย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 
เราว่าเราบอกเธอแล้ว เราบอกเธอแล้วนะว่า
ผมไปแล้วแบบจ้าเอ๋เลยพี่แบบมันจ้าเอ๋เลยอ่ะ
เรา ใช่ เราว่าเราบอกเธอแล้วเราถึง เรารอมันออกมาอยู่แล้ว แล้วดูเกาะเธอสิมึงบริจาคเกาะ
มันยังอยู่นะมันยังอยู่
มันจะออกมาไง
ผมระเบิดไปแล้วพี่
โยนระเบิดไปหมดแล้ว
Enemy here. Hold on to your asses. Enemy here. Hold on to your ass. Knuckle cluster.
เฮ้ยเฮ้ยมันโยนระเบิดมา
มานี่แล้วมานี่แล้ว
ของกิฟฟี่ของกิฟฟี่รุนแรง
Recharging my shields.
เกาะเขาไอ้เกาะน้ำเงินเองนะพี่
ก่อฟ้าก่อฟ้า
ไม่เป็นไรไม่รีบอยากออกก็ออกมา
เปิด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  แม่งเอ้ย
อยากออกก็ออก เฮ้ยมันโดนเติร์ดปะ มันโดนเติร์ดปะ
โดนโดนโดน
มันโดนเว้ยมันโดนเว้ยมันโดนเติร์ดเว้ย
Charging up my shield.
มันโดนเติร์ดมันโดนเติร์ด
Reloading.
Reloading.
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไม่มีแบตเลยเหรอ
Need to recharge my shields.
อย่าว่าแต่แบตเลยตอนเนี้ย แม้แต่ธรรมดายัง
Patching myself up.
มีชิลเล็กเพียบอะ20 อัน
ไม่มีเลย ไอ้พี่เมย์เอามาให้
For me.
เราไปไหมพี่
Can you keep up?
เอามาเลยพี่เมย์
มีชิลเล็ก20 อันยิงแต่หมาเนี่ย
<laughs>
Change positive here.
Patching myself up.
Ring closes in 4.
รอนี่แหละ
Recharging me shields.
มึงอยากออกมามึงก็ออกมา
Take a peek.
วัดกันไปเลยดีกว่า
แต่เดี๋ยวเราก็ต้องไปแล้วเหมือนกัน
ไปดีกว่าพี่
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ จำจำจำ
วัดกันไปเลยดีกว่า
จำจำ
วัดกันไปเลยดีกว่าว่าเพื่อนเราเก่งขนาดนี้
พี่ใหญ่ไปค้าแฟนไลน์
ก่อฟ้าก่อฟ้าก่อฟ้า
เอ๊ะหมาหมา
ก่อฟ้า
หมา
อยากได้ตัวเนี้ยก่อม่วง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 
หมา
ก่อม่วงก่อฟ้า เออก่อม่วงก่อฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องวิ่งกันแล้ว
เออมันก็ต้องวิ่งเหมือนเรานี่แหละ
เราไม่มี
แต่เราเข้าวงใกล้กว่าอ้าวแม็กเข้าไปลึกเกิน
ผมขอโทษ
Just
ผมขอโทษ
โอ้ โอ้โห
ไม่ต้องวิ่งแล้วแหละ
โอ้ย
น้องขอโทษ
Reloading.
ไม่รู้จะสู้ยังไงแล้วเนี่ย อ่า
น้องผิดพลาดอย่างอันใหญ่หลวง
<laughs>